Yo, what's up?
วันนี้ครับเราสองคนครับมีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายครับมามอบให้กับทุกท่านด้วยครับ
กับ talumbar ประชาชื่นครับผม
ครับผมแล้วก็รวมไปถึงด้วยครับสำหรับงานของเราในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยเราจัดขึ้นนะครับเป็นครั้งที่
ครับ
5
ร้าน talumbar เป็นร้านที่เรามองว่ามันมีต้นไม้เยอะมาก เราก็เลยพยายามจะเอากล่อง sculpture มาสร้างให้เป็นฟอร์มของต้นไม้เพื่อเล่นกับสถานที่ที่นี่ฮะ
ถ้าพูดถึงเกมที่ใช้เล่นกันหนึ่งเลยเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมปราบเซียนเน่เน่เน่เขาบอก มือกลขั้นเทพแก๊งมือกลขั้นเทพอยู่ในมือผมแบบนี้เป็นต้น
ก็ให้ทุกท่านเนี่ยคิดไอเดียนะครับว่าจะมีแบบว่ากลอนในใจเจ๋งๆนะแบบว่าแผ่นกลอนเนี่ยไปวางตามโต๊ะครับแล้วจะคัดเลือกแค่หนึ่งเดียว
นี่ แสงคึกคืนสาวเซ็กซี่มีสุขสันต์ ลายพาดกลอนปาร์ตี้ช่างสุดมัน จัดหนักพลันไทยก็เบียร์เมียยินดีฮะขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
เลยครับ
โอ้โห
สงสัยจะเด็ดไอ้ตรงเมียยินดีนี่แหละครับ
เมียยินดี
อ้าวแล้ว ไม่มีแล้วเมียใคร
เดี๋ยวเอาเสื้อมาฝั่งนี้จ้าน้องจ๋า ให้เขาไปตุนมอบ
น้อง น้องครับน้องเข้าไปใกล้ได้ครับพี่ปองฉีดยาแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ใครไม่ปรบมือถือว่าอิจฉาอีกหนึ่งเกมเนี่ยก็คือเราจะหาเพื่อนๆที่อยู่ภายในงานนี้แหละ
ครับแข่งกันพ่นกรคืออ่านเนี่ยใครอ่านเร็วที่สุดครับก็คนนั้นได้รางวัลไปเลย
ตับตับกระชับทุกพื้นที่ไปดูหมีมีหมาหน้าแพนด้าเห็นแล้วงงชงแล้วดื่มชื่อชีวาไม่ธรรมดาเพราะว่ามีไทเกอร์เบียร์
เย้
บทกวีของตุ่นแพร่กระจายคล้ายกับไวรัสเป็นไฮโรกลิฟิกที่คนอียิปต์เขียนบนพาไพรัสว่าคล้ายๆลายมือของนายแพทย์ที่เขียนบนไรนะทำให้คุณอึดอัดหายใจไม่ออกคล้ายๆกับไซ
บางบทที่ผมเลือกมาวันนี้ก็คุณมันมีบทหนึ่งที่ไม่ได้อ่านเมื่อคราวที่แล้ว ก็เลือกมาจากหนังสือของผมเองชื่อ 19052553 เป็นบทกวีที่ผมแต่งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว วันนี้ก็จะเลือกจากบทนั้นมาอ่านให้ฟัง
พลาดแล้วเริ่มใหม่ได้คล้ายๆกับเกมวินนิ่งเพราะเมื่อในปัจจุบันคือของขวัญอันล้ำค่าอย่ามัวมารออนาคตที่มันไม่อาจจะมาจงใช้ชีวิตทุกวันเหมือนกับไม่มีวันพรุ่งนี้
โอ้วันนี้ก็น่าจะสนุกครับ วันนี้จะได้ดูสครับกับจุ๋ยจุ๋ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดูเพราะว่า ยังไม่เคยเห็นสครับกับจุ๋ยๆเล่นด้วยกันมาก่อนเขาอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะในอดีตผมไม่แน่ใจแต่สำหรับผมครั้งแรกที่จะได้ดูเขาเล่นด้วยกันครับ
ครับผมจุ๋ยจุ๋ยครับ
แล้วก็พี่บอลสครับครับ
ครับผมธวัชพลจากสครับครับ
ตอนนี้อยู่ที่งาน Tiger Translate นะครับ ตอนลายพาดกลอนปาร์ตี้นะครับ
ให้ทุกวันไม่ธรรมดา
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน talumbar ครับ ปกติก็ได้เคยร่วมงานกันมาบ้างนะครับ
ใช่ฮะแล้วก็
แต่ไม่บ่อย
น่าจะเป็นถ้า เป็นเรื่องแบบไปเจอกันตามร้านอาหารมากกว่านะแล้วก็ได้แจมกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็บันดาลใจกันตรงนั้นมากกว่าแล้วก็แต่ก็ยังไม่เคยทำงานกันเต็มๆนะครับ
ใช่ ตอนนี้น่าจะเป็นแบบจริงจัง มีการ featuring กันมีการแบบมากมากกว่าเดิมที่เคยทำกันมาครับ ความพิเศษคือความสนุกผสมความมันและความบ้าบิ่น
ก็ในแง่ดนตรีก็อาจจะอย่างที่บอกก็อาจจะมีหัวงานเป็นไกด์ไว้ว่าเป็นเรื่องของลายพาดกลอนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องของดนตรีกับอะไรที่มันเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับโครงกลอนอะไรประมาณมันเหมือนกับการทำงานศิลปะครับ
กลอน หรืออะไรสักอย่าง
มันก็ต้อง วัดกันดูมาลุ้นกันตอนงานเสร็จ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็พวกเราก็ยินดีทุกครั้งที่ได้มาเล่นดนตรีนะครับ ขอบคุณไทเกอร์ที่เอาดนตรีของเราไปรวมกับศิลปะจากกลุ่มบอนะครับ ขอบคุณกวีจากคุณตุลที่เป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆให้พวกเราอีกหลายเรื่องนะครับ ส่งเสียงให้ไวชุนเกียรติตะโกนทีได้ เธอที่ ไปไม่ต้องการ เพียงเธอมองเข้ามาถึงกัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน
Detail โชว์ mapping วันนี้ฮะก็โจทย์มันคือ Scrubb แล้วก็มี featuring โดยจุ๋ยจุ๋ยอย่างเงี้ยทางทีมก็เลยคุยกันว่าหลังจากที่เราใช้ sculpture ให้เป็นฟอร์มต้นไม้อย่างเงี้ย content ข้างในเราก็เลยมองว่ามันน่าจะเล่นอะไรที่มันล้อกับสถานที่หรือว่า background ของบรรยากาศ เราจะลองเอารูปแบบความน่ารักของตัว visual มาใส่เข้าไปใน sculpture ดูฮะ
พัดเข้ามาที่สุดสายตา โลกมันกว้างใหญ่ โลกมันแคบเราอยากมองฟ้าและน้ำที่กว้างใหญ่ให้ได้ยินดินที่ลมพัดเข้ามาจะ สายฟ้า โลกมันกว้างใหญ่และจากที่ไป ของ เธอ ขอเสียงปรบมือให้ จุ๋ยๆดังๆทีนะครับ
สวัสดีครับ อยากให้ช่วยกันร้องสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนขึ้นต้นเพลง ไม่ยากครับ มา R A T rat C A T cat yeah B A T bat Listen one R A T rat no C ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ใช้สะพ้ายใช้ของคอใส่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูอยากลงเรือไปดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียงป้าใบถือยายบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเข้าท่องอย่าละเอียง20ม้วนจำจงดี ไปแล้วครับจะทำตอนที่มีไปฟังดนตรีกันต่อแล้ว ได้ฟังกันไปแล้วนะครับก็คือมีเพลงอยู่แล้วแต่เราเอาใส่คำกลอนที่แบบดูตามหน้างานแล้วน่าจะสนุกสนานกันดีนะฮะก็เลยเอามาใส่ไว้ในบทเพลงก็คือเป็นเพลงผสมกับกลอนด้วย
ปกติเราคงเล่นดนตรีเป็นหลักอะไรเงี้ยคือน้อยงานมากที่แบบว่า จะสามารถเอาแบบกิจกรรมที่เราเล่นอยู่แล้วแล้วก็ไปรวมกับเรื่องของการแบบมองเห็นเรื่องของภาพด้วยซึ่งจริงๆกับ outlet หรือว่าสถานที่ในบ้านเรามันคงมีน้อยหรือถ้ามีก็คงต้องรองานใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดได้ร่วมกิจกรรมกับอะไรที่มองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนไปด้วยกันกับดนตรีที่เราเล่นอยู่ด้วยได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็เป็นความพิเศษแล้วคนดูคนชมคนเที่ยวที่มากันก็จะเชื่อว่าให้เขามาร้านเดิมก็คงไม่ได้เห็นแบบที่เคยมาเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้คงเป็นความพิเศษหนึ่ง
เพราะงาน Tiger Translate นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ทำให้เราได้ เห็นถึงศิลปะแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงด้วยก็เห็นทั้งภาพและเสียงกันในพร้อมกันเลยก็ดีครับ
สนุกมากค่ะประทับใจ
สนุกค่ะ
มันมากค่ะชอบดนตรีแล้วก็กราฟิกอะค่ะก็มันก็ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นถ้ายิ่งดูกราฟิกด้วยก็ยิ่งเข้าใจยิ่งทำให้คิดตามเพลงค่ะคงเป็นการเอาศิลปินมาร่วมแบบ featuring กันอะไรอย่างงี้แล้วก็ศิลปะกราฟิกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าสวยยอดมากเลยครับผม
happy มากครับวันนี้
ก็มันนี่ฮะมันไม่หยุดเลยฮะชอบทุกอย่างครับผมทุกอย่างเลย
มาตรงนี้ก็ดนตรีครับดนตรีมันมากครับผมแต่ว่ามองเห็น mapping ที่อยู่ข้างหลังก็รู้สึกว่ามันแบบมันเข้ากันได้ดีกับเสียงของพี่ตุลด้วยแล้วก็ ที่พี่ตุลเขาถ่ายทอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พูดตรงว่าแม่ง art สวยด้วยครับ
ที่หาไม่ได้คงแบบเป็นการผสมผสานกันระหว่างดนตรีกลอนทุกอย่างครับที่หาไม่ได้อีกแล้ว
ก็ห้ามพลาดกันนะครับกับงาน Tiger Translate นะครับตอนลายพาดกลอนนะครับ ก็ยังจะเจอกันได้อีกต่อไปนะครับ ก็ยังมีจุ๋ยๆอีกนะครับ ในครั้งต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นนี่ก็ยังมีศิลปินอีกหลายท่านนะครับ
ชอบใจก็ลองตาม Tiger Translate ดูเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันได้เจอกับอีกแก๊งหนึ่งเลยที่เป็นคนทำงานศิลปะที่จริงจัง แล้วเราก็เห็นงานของเขาด้วย แล้วเขาก็เป็นร่วมสมัยด้วยอะไรเงี้ย
ให้ติดตามตอนต่อไปครับและนอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีอีกหลาย
ครับ
ๆ วงดนตรีที่จะมามอบความสนุกในแบบพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ติดตามกันได้นะครับ facebook.com/tigerbeerthailand ครับ
ถ้านึกถึง Tiger Translate ลายพาดกลอนแล้วผมก็ถ้าเป็นคำไทยผมนึกถึงคำว่าบรีบรีบรีมันบรียังไงฮะจุ๋ย
บรีนี่คืออึ้งตกใจ แล้วก็มีอาการท่าทีเหงื่อตกเล็กน้อย แล้วก็มีความสนุกไว้ในท่าทีที่เดียวกันนะครับ ก็หมายถึงบรีอ่ะก็คือแบบตื่นเต้นตกใจ
เจอแล้วบรีแน่นอน
บรีแน่นอนครับ ตื่นเต้นตกใจแน่นอนครับ
บรี
บรี
บริ